ถ้าใครมีปัญหาก็มาลองทำฟันเทียมดูนะแล้วจะรู้ว่าชีวิตมันเหมือนเหมือนชีวิตของเราที่ปกติเลยไม่ไม่รู้สึกว่าเหมือนใส่ฟันเทียมอ่ะ เหมือนฟันจริงๆ เอ่อชื่อคุณสมนึกเจริญวงศ์ค่ะก็ไม่มีฟันอ่ะฟันผุก็ถอนออกแล้วก็มาทำรากฟันเทียมคุณหมอบอกว่าถ้าเราทำแล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้ปกติทานอาหารไปไหนมาไหนก็จะสะดวกสบายเพราะไม่ต้องมาคอยใส่คอยถอดเข้าถอดออกถ้าใส่รากฟันเทียมแล้วก็จะทานอาหารได้ตามปกติพอเขาฝังรากไปพอวันรุ่งขึ้นก็ดีขึ้นแล้วเจ็บนิดหน่อยแต่มันก็ทนได้มันไม่ได้เจ็บมากนะคืนเดียวอ่ะก็ตอนไปใหม่ๆเหมือนจะไม่ค่อยชินอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยกล้าแต่พอเริ่มใช้ใช้ไปสักพักนึงก็ดีแล้วตอนนี้ก็เหมือนปกติเหมือนฟันของเราจริงๆเลยก็รู้สึกดีขึ้นดีเหมือนฟันปกติเลยค่ะดีมากเลยอ่ะคุณหมอกานต์ดีมากค่ะคุณหมอน่ารักพยาบาลน่ารักดูแลเอาใจใส่เออก็ดีอ่ะก็เลยเลยติดตามมาทำตลอดก็แนะนำเพื่อนๆด้วยถ้าใครมีปัญหาก็มาลองทำฟันเทียมดูนะแล้วจะรู้ว่าชีวิตมันเหมือนเหมือนชีวิตของเราที่ปกติเลยไม่ไม่รู้สึกว่าเหมือนใส่ฟันเทียมอ่ะ เหมือนฟันจริงๆคุ้มคุ้มเพราะทำให้เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ว่าเราจะไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดเราจะไปกินอาหารอะไรมันก็เหมือนใช้ฟันของตัวเองมันก็เลยไม่ซีเรียสไง